สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูหน่อยในห้องเรียนวิชาสังคมศึกษานะคะ และวันนี้ครูหน่อยจะมาสอนเรื่องพุทธประวัติค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถบอกอธิบายประวัติของพระพุทธเจ้าได้ ข้อที่ 2 นักเรียนสามารถนำมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้ พุทธประวัติ พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่าเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ และพระนางสิริมหามายา ผู้ครองกรุงกบิลพัสดุ์ ปัจจุบันอยู่ในเขตประเทศเนปาล เจ้าชายสิทธัตถะประสูติเมื่อวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ก่อนพุทธศักราช 80 ปี วันหนึ่งเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จประพาสอุทยานได้ทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่ ได้แก่ คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะ ทำให้พระองค์คิดว่าการออกผนวชจะช่วยให้พ้นทุกข์ ต่อมานางพิมพาได้ประสูติพระราชโอรสนามว่าลาหุลที่แปลว่าบ่วง หลังจากที่ได้ออกผนวชและได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้เสด็จไปโปรดพระราชบิดา และประยูรญาติแห่งกรุงกบิลพัสดุ์ พระนางพิมพาได้ทรงให้พระราหุลกราบทูลราชสมบัติจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าได้ทรงดำริว่าทรัพย์สมบัติเป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืน เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน จบบทเรียนเรื่องพุทธประวัติแล้วนะคะ เป็นพุทธประวัติแบบย่อๆ สั้นๆ ที่ครูสรุปมาให้นักเรียนฟังนะคะ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียนวิชาสังคมนะคะ หลังจากจบบทเรียนแล้วนะคะ คุณครูมีคำถามให้นักเรียนตอบ 5 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 พระนามเดิมของพระพุทธเจ้าคือพระนามใด ข้อที่ 2 เหตุใดพระพุทธเจ้าจึงตัดสินพระทัยออกผนวช ข้อที่ 3 เทวทูตทั้ง 4 ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง 4. บุตรของพระพุทธเจ้ามีพระนามว่าอะไรและมีความหมายว่าอะไร 5. หลักธรรมใดที่ทำให้พระพุทธเจ้าบรรลุหรือตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้นักเรียนตอบคำถามจากบทเรียนเรื่องพุทธประวัติทั้ง 5 ข้อนะคะ เขียนทั้งโจทย์และคำตอบ ตีเส้นใต้ให้เรียบร้อย และส่งคุณครูมานะคะ